พระพุทธองค์บอกว่าให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้อ้าว ก็ทำแบบนี้แล้วมันได้ผลนะทำยังไงล่ะก็พุทโธนี่แหละยังไม่ได้เอาอะไรสองคำเนี่ยพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธ แปลว่าอยู่กับปัจจุบันตรงนี้พุทโธ แปลว่าอยู่กับกายนี้ เอาความคิดเป็นสติเอาสติเป็นความคิดเอาสติเป็นพุทโธเอาความคิดเป็นพุทโธ นี่แหละ เราจะเป็นผู้เห็นไง เราจะไม่เป็นผู้เป็นไง นี่แหละที่เรียกว่าพุทโธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตไง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถามหน่อย ใครป้อนข้าวเรา หนึ่งคำวันนี้ ทุกๆคนป้อนข้าวตัวเองใช่ไหมหิวแค่ไหนก็ต้องกินเองใช่ไหม ธรรมของพระอาจารย์ดีแค่ไหนก็ต้องกินเองใช่ไหมถ้าเราไม่ช่วยตนแล้วใครจะมาช่วยเรา ถามหน่อย นะทุกคนนะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับความสุขอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับงานพุทธรำลึก คำว่ารำลึกนะมันลึกแค่ไหน มันลึกคิดตรงที่มันทุกข์นั่นแหละทุกข์ขึ้นมาไหลนั่นแหละคือความลึกของเรา มากแค่ไหนเราก็ต้องเอาพุทโธให้มากแค่นั้น เรายิ่งต้องพุทโธตลอดเวลานะ สำหรับคนที่ไม่เคยพุทโธเลยแม่ชีจะฝากขอขอแค่พุทโธสองคำเพราะว่าแม่ชีได้มากับพุทโธถ้าทุกคนมีพุทโธท่านทั้งหลายนั่นแหละจะเป็นผู้ที่ค้นพบสมบัติของตัวเอง สมบัตินี้ เราต้องทำเองจะหาใครมารับรองไม่ได้นอกจากเรารับรองตัวเองแม่ชีอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน นะเจ้าค่ะ